สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งรถฟอร์ดจ้าสำหรับผู้ใดบ่ถูกเลขเนาะค่ะก็พิจารณาเก็บเงินไว้ถ้าซื้อรถไว้ถ้าใช้เนาะอันนี้ก็คือฟอร์ด6610นะจ๊ะนิวฮอลแลนด์จ้ะเสื้อลายเป็นรถนำเข้านะคะเนาะเป็นรถเก่านอกหรือว่ารถนอกนำเข้านะจ๊ะ คันนี้จ้า เป็นฟอร์ดเสื้อลายนะคะเป็นตัวเต็มพร้อมเนาะค่ะเนาะคันนี้เปิดราคาอยู่ที่285,000 บาทจ้านี่ให้เบิ่งเสื้อลายเนาะค่ะเครื่องดีเกียร์ดีแน่นอนสตาร์ทติดตึมจ้าคันนี้ เอกสารหน้าเล่มทะเบียนครบพี่น้องคะอุปกรณ์หน้าดันไอ้ใบดันพานหลังเนาะ นี่งามๆเลยเพิ่งเข้ามาใหม่ๆจ้า สำหรับผู้ใดอยากฟังเสียงเครื่องเดี๋ยวเนเน่จิสตาร์ทเครื่องให้ฟังเนาะให้เบิ่งด้านหลังก่อน เครื่องบ่เยิ้มบ่หยังเนาะค่ะเนาะอาจจะระบีมาอย่างดีเบาะนั่งกระนุ่มดีๆป้ายทะเบียนขอนแก่นนะคะเอกสารหน้าเล่มทะเบียนครบจ้ามาพร้อมกับผานหาที่จริงผานนี่บ่มีดอกอันนี้ตั้งใส่ให้เนาะผานนี่บ่มีมาดอกค่ะที่จริงขายในราคา285,000 บาท 285,000 บาทนี่คือบ่มีผานมาจ้ะ อันนี้ก็เลยมาแถมผานใส่ให้หลังคาก็ดีๆใหม่ๆจ้ะเป็นรถนอกนำเข้านะคะ รถนำเข้าเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ฟังเนาะค่ะเนาะ เครื่องสตาร์ทติดได้จ้า นี่ติดได้แน่นอน บ่ต้องเหยียบคลัตช์บ่ต้องหยังจ้าสตาร์ทติดเลย เดี๋ยวเร่งเครื่องให้เบิ่งเนาะค่ะว่าเครื่องดีบ่ นี่จ้า นี่ เครื่องดีๆเลยนะคะ เนี่ย ควันบ่ขาวจ้า เฮาบ่มีสั่งขับให้เบิ่ง เนี่ยดับเครื่องไว้ก่อน เดี๋ยวเด้อ <laughs> นี่ดับเครื่องแล้วเป็นเครื่อง4สูบจ้า4สูบนะคะเนาะ งามๆแบบนี้เลยผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเนเน่ได้จ้าที่เบอร์โทร 0981255301 จ้า 0952503888นะคะเนาะร้านเปิดซุมื้อจ้าร้านตั้งอยู่ที่ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะจ้าเนาะสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนจ้า Ford New Holland นะคะ6610จ้าเสื้อลายเต็มตัวนะคะตัวนี้ตัวแท้เลยนะคะแล้วก็มีเอกสารหน้าเล่มทะเบียนครบนะคะผู้ใดสนใจก็เข้ามาทดลองขับได้นะคะอุปกรณ์หน้าดันพันหลังจ้าในราคา 285,000 บาทจ้า